อะไรกินเปล่าเนี่ยใน ขนมปังหรือไม่มีไหม
ตู้เย็น นี่คือ มะเดื่อฝรั่งมิลักกี้ สุกแล้ว อันนี้ ก็ใกล้จะสุก ดกมากค่ะ มิลักกี้นี่ดกมาก ลูกเต็มต้นเลยค่ะ เขาบอก ยิ่งปืนสูงมากเลยนะคะมิลักกี้ เขาชอบดินร่วนนะคะ อันนี้ ดินเหนียวไม่ได้เลย เขาไม่ชอบ ร่วนร่วนซุยๆอย่างเงี้ยค่ะ พื้นดินจะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ย เนี่ยมะเดื่อชอบ ลูกที่ห่อนี่คือใกล้จะสุก กลัวนกกลัวแมลงมาเจาะ อันนี้ก็จะเก็บแล้วค่ะ ถึงแกะเอามาโชว์ให้เพื่อนๆดู ว่าลูกนี้มันสุกแล้ว ไม่เห็นเนี่ย ลูกนี้สุกแล้ว ลูกนี้ ฉ่ำหวานอร่อยมากค่ะ ลักกี้นะคะ ปลูกง่ายที่สุด ได้กินได้ตลอดทั้งปี คือลักกี้เนี่ยดีที่สุดแล้วค่ะ พันธุ์ดี สมบูรณ์ แข็งแรง เมื่อก่อนซื้อมาต้นนิดเดียว ตอนนี้ต้นใหญ่มาก ถ้าเผื่อเพื่อนๆคนใดสนใจจะแบ่งปันมาต้นไปปลูกบ้าง ลองติดต่อดูได้นะคะ เผื่อเราจะมีมาให้บ้างนะคะ คิดไม่แพงราคาถูกๆนะคะ ราคากันเอง แต่ตอนนี้เรากำลังเพาะเพาะพันธุ์อยู่นะคะ ถ้าเผื่อใครสนใจ ต้นมะเดื่อนะ มีของ ญี่ปุ่น แล้วก็ของ ตุรกีนะคะ ที่เรามีตอนนี้ แล้วก็ ของฝรั่งเศส แต่ตอนนี้ยังเล็กอยู่ ก็ของฝรั่งเศสอยู่ตรงนี้ อันนี้จะ ปลูกยากนิดนึง แต่ก็โอเคแล้วนะคะ นี่ต้นนี้ ชื่อ ลองลุกนะชื่อดองลุกนะคะ นี่มะเดื่อดองลุก อันนี้ก็ อร่อยอีกระดับหนึ่ง แต่แต่เขายังเล็กอยู่ยังไม่มีลูก สมบูรณ์แข็งแรงดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไง ต้นมีผลจะแจ้งให้เพื่อนๆทราบอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ